น่ารักไหมกวาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาเรียกมาเรียกมาอลิสอลิส มามามานี่นี่นี่ตัวนี้หิวลูก อลิสให้ มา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 ให้แม่ขออีก นี่นี่ป๊าป๊ามีเพียบเลยถั่วฝักยาวของพี่นี่นี่นี่ นี่นี่อลิส
เดี๋ยวจะเอาแครอท
แครอทเหรอ หักครึ่งลูก
ไม่เป็นไรค่ะอ่ะ
อ้ำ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 นี่นี่นี่ลูกนี่นี่ ให้พี่ให้พี่ พี่เคี้ยวอยู่ลูกพี่เคี้ยวอยู่ นี่ อ่ะอลิสให้ให้พี่ให้พี่ตัวนี้
อ่ะหนูไปให้ยีราฟบ้างไหมคะ ไปให้ยีราฟบ้างไหมคะ
ไปอลิสเดินมาอลิสเดินมากับป๊าป๊า ป๊าป๊าต้องอุ้มไหม
ไม่มันจะไปดึง
เดินเองเหรอฮะลูกมา มาป๊าป๊าจูง
แม่แม่ขึ้นด้วยค่ะอลินำไปก่อนเลยค่ะ
ยีราฟหน่อย
อ่ะ โอ้อ่ะโอเคป่ะ
มา ป๊าป๊าอุ้มนะหนึ่งสองสามมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าว มามามาที่ยีราฟหน่อยแล้ว อืม ถั่วฝักยาวมั่ง ถั่วฝักยาวมั่ง
เดี๋ยวจะเอาแครอทให้
ยืดมือแล้ว
เดี๋ยวไปล้างค่ะ
ไปล้างมือด้วยนะลูก
เอาป๊าป๊าให้ลูกให้ลูกยืนให้เองไหม
อ่า มาอลิสให้ ยืนให้พี่นะพี่เขายืนคอมาได้ลูก แมวอลิสอลิสอลิสจ๋าพี่ยีราฟรออยู่ลูก
อ๋ออันนี้เห็นแมว อ่ะมาแครอทที่แม่ โอเค
อลิสวันนี้ให้เองเลยนะคะ
ไป ไปใกล้ๆค่ะไปใกล้ๆพี่เขามาไม่ถึง
มามา
ไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกเข้าไปอีกนิดนึง อ่ะป๊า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 พาหนูไป
ขอบคุณมากเลยอลิสขอบคุณมากเลย
อืมให้ป๊า
ให้ไปปลายหน่อยลูก โอ้โห หักเลยเหรอให้เขาทั้งหมดเลยนี่นี่ ให้เขาทั้งหมดนี่เลย ให้ทั้งหมดเลยลูก อ่าให้พี่ทั้งหมดเลย ป๊าป๊าอุ้มไหม ป๊าป๊าอุ้มไหม
ให้ป้าอุ้มไหมล่ะคะ อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง เออเก่งมากลูก
เก่ง เออให้พี่เขาให้พี่เขา ดีมาก เก่งจังเลย ตัวนี้ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะ ชื่อพี่ยิ้ม
<laughs> ป๊าป๊าพี่เขารออยู่ค่ะ
อ่า
นี่ป๊าป๊าให้แล้วป๊าป๊าให้แล้ว
อันนี้ป๊าป๊าให้ได้มั้ย ให้ได้ไหมให้พี่เขานะ แมวจะให้แมว
ไปให้เลยหนูไปใกล้ๆเลยลูก
อันนี้ ตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้ว
ตัวเล็กก็เรียกมาดิอลิสตัวนั้นน่ะ
เรียกเขามากินแล้ว
มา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  ป๊าป๊าจะเรียก สงสัยอิ่มแล้วลูก จะมาไหม
<laughs> มามาเอาที่แม่ใหม่ก็ได้ลูกมา มา หนูอย่าหย่อนลงไปนะคะนู่นนู่นน่ะพี่เขาอยู่ตรงนู้นตั้งหลายตัวนะลูกโอ้เขามาแล้วลูกเขามาแล้ว
มาแล้ว
เขามาแล้ว
มาเลยป๊าป๊าอุ้มให้ดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะอลิสถอยออกมาหน่อย
มาแล้วไงที่อลิสเรียกอ่ะ
โอ้อยากกินก็อลิสอลิสให้ให้ที่ลูกเอาเดียวเดียวน้ำลายยดใส่หัวนะเออได้ไหมยีราฟอยากกินก็อลิส
อลิสยื่นให้เขาสิลูก
อลิสไม่กลัวเลยอะ เออกินเอออย่าทั้งที่เอายาวๆลูกเอายาวๆเอายาวๆเออครึ่งนึง อ่ะ
อันนี้น้องมาก่อนวางนะ มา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 
เอาหัวออกไปได้ลูกลูกเอาให้ตรงเอาเอาหันหลังหันหลัง เออเอาเอาโอ้โหดูเอาเอาเหรียญนี่อันนี้เนี่ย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 เออเออโอ้โห ไอ้ยังไงเลย
จะจับ
นี่นี่นี่ นี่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 เออ
อ่าไปน้อง
นี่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 กวางกวางอันนี้
นี่นี่เด็กเก่ง
คอคอ
ต้อง
มาก
ต้องตัด
หักครึ่งมันต้องหักครึ่ง
เก่งมากเลย
ป๊าป๊าช่วยลูกหน่อย
ถูถูก่อนโมกถู
ถูมือด้วย
ถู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  ปาติดก๊อก เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
พอลูกพอ พอปะ
ไปไปให้ยีราฟต่อยีราฟไม่มีคนให้แล้วลูก
นี่นี่นี่ไปเดินดูก็ได้เลย
อันนี้ตามป๊าป๊าไปลูก
พี่รับมารอแล้วปะปะอุ้มไหม ปะ พร้อมหรือยัง
เปียกลูกอันนี้เปียกค่ะ
หนึ่งสอง
ป่ะอันนี้ไม่มีคนแล้วค่ะป่ะ ไม่มีคนแล้วถอดแมสได้แล้วค่ะ พี่รับรออยู่นะคะ
อลิสถือนะเอาแล้วอลิสจะมาที่ยีราฟเนี่ยนี่ตรงนี้วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มา มา
อุ้ยเล่นเขาเต้นด้วยอ่ะลูก อ่ะอ่ะ
ชอบไหมตัวนี้ชอบไหม
อ่ะอ่ะอันนี้หยิบ อันนี้หยิบที่มือแม่เออ อ่ะเดี๋ยวไปให้ม้าลายบ้าง
อลิสให้ให้น้อง ตัวนี้ยาวมากเลยลูก เอาตัวนี้มา เล็กกี้ก็มา ไปแล้ว ขอบคุณมากเลยอลิส
อลิสเขามาทางนี้ลูก <laughs> สลับกันไปสลับกันมา
มันโดนแยกวงไปแล้ว วันนี้เรามาบึงฉวากแล้วนะครับรอบที่ร้อย เก้าสิบเก้าแล้วมั้ง ไหนคุณแม่คุณลูกล่ะ
ดูป๊าป๊าถ่ายวิดีโอ
เฮ้
เอากระรอกมาปล่อย
สี่โมงครึ่งแล้วนะ
ไอ้สองคนนั้นใครน่ะ ไอ้สองคนนั้นใครน่ะ
<laughs> อันนี้ทักทายกล้องหน่อย อันนี้ค่ะ
มาอยู่ มามามาอยู่
อ๋อจะพาไปดูม้านะคะ อันนี้พาไปดูม้านะคะ
ให้อาหารม้าไหม โอเคเรียกมา
มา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  พี่ม้ามาหาหน่อย ตัวนี้ไหมล่ะลูก
เขาหลับอยู่อะสิลูก
ตัวนี้ไหม ม้านะครับ เรามาดูม้านะครับ แต่น่าจะหลับไปแล้วแหละ ม้าลายนะครับ
ม้าลายได้ไหม หนึ่งสองสาม ไป เอาเอาที่แม่ อันนี้ยาวกว่าอันนี้อันนี้มันอันสั้น นี่นี่เอายาว
นี่เนี่ยพี่ม้าลายมาแล้วลูก
อันนี้ยาวที่แม่
โอ้ม้าลายสวยมากเลย
อุ้ยอย่าเอาสั้นขนาดนั้นสิลูก
โอ้สั้นไปลูก ยาวๆหน่อย
เอายาวๆหน่อย อืมอ่ะให้เขาแล้วปล่อย
นี่นี่ ต้องระวังมันงับมือนะคะ
อ่ะ
ต้องระวังมันงับมือนะ อันนี้อย่ายอยื่นเข้าไปลูก มันสั้นไปลูก
อ่ะมามาเอาถั่วฝักยาวก่อน
สั้นไปเอายาวๆหน่อยลูก เดี๋ยวเขาจะงับมือเอานะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วค่อยยื่นเข้าไป ม้ากินน้ำนะใช่ พี่ม้า เนี่ยมีม้าวิ่งกลับกลับอ่ะตัวเนี้ยลูก กลับกลับม้าวิ่งกลับ อย่ายื่นมือเข้าไปลูกม้ากิน มาคุณแม่ขออีก
เอาไปให้หมดเลยค่ะ
ให้ตัวไหนอีก อ่ะ อ่ะหนูไปให้ปะ
โอ้ย
เจ็บปะลูก ไม่เป็นไรนะ
นี่นี่ตัวนี้ลูกตัวนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะอะไรยื่นให้พี่เขา อะไรยื่นให้พี่เขา เออยื่นเดี๋ยวพี่เขากิน เก่งมาก น้ำมือเรา
มาลายยังไม่ได้กินเลยลูก
ม้าลายเหรอลูก นี่พี่ม้าตัวเนี้ย หล่อด้วยนะ ใช่ มามามา อันนี้พี่ตัวนี้ยังหิวอยู่เลยอ่ะ
ล้างมือไปล้างมือค่ะไป
ล้างมือล้างมือ โดนมือ
ที่ล้างมืออยู่ตรงไหนคะ อืมอยู่ตรงพี่ม้าตรงนู้นลูกไปก๊อกน้ำอยู่ตรงพี่ม้า ไป ไปอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวา ไปอีกนิดนึง อย่าไปใกล้มากลูก
อันนี้อันนี้อันนี้หมดแล้วลูกมา
เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออาหารอีกลูก ไป ไปล้างมือก่อนแล้วขวาขวา ขวาทางนี้ค่ะขวาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้เออ ไป go
ล้างมือก่อนลูกมา
ป๊าป๊าอุ้มหน่อยค่ะ ให้ป๊าป๊าอุ้ม ค่ะ
อันนี้ตอนนี้มามาตากแดดเนี่ย ตัวเท่มากตัวนี้
ไปนำไปเลยซื้ออาหารตรงไหนคะ เออ ไปไปซื้อถั่วฝักยาวเพิ่มอีกค่ะ อันนี้พี่หมู พี่หมูมามัมป่ะเดี๋ยวไปซื้อถั่วฝักยาวให้พี่หมูอีกป่ะ
นะจูงมือออก
ป่ะจูงมือป่ะปะ
หมู
หมูหนูให้อาหารหมูไหมล่ะ ไปซื้อถั่วฝักยาวก่อนลูก นู่นนู่นเราต้องไปซื้ออาหารตรงนู้นตรงทางเข้าค่ะ ป่ะป๊าป๊าจูงมือค่ะ ร้อนแดดค่ะ ก็ไปซื้ออาหารอีกรอบนึงนะคะเพราะว่า พี่หมา <laughs> สองตัวตรงนี้ยังไม่ได้กิน ไม่ยอม ต้องไปซื้ออาหารอีกรอบนึง
บอกว่ายังไม่ได้กินเลย
ใช่ใช่ ก็เลยไม่ยอม
พี่ม้ามานี่เร็ว เรียกพี่ม้าก่อน ม้ามานี่เร็ว เรียกยังไง มานี่เร็วมานี่เร็ว อลิสอยากได้อยาก
ตัวนี้ก็ได้ป๊าป๊าเนี่ยตัวนี้ลองเรียกตัวนี้ดู
สงสัยจะอิ่มอ่ะลูก
อุ้ยอุ้ยจะล่วง
มานี่มา พี่ม้า พี่ม้า ใส่อิ่มมาลูก
เอาเอาไปให้ตรงนู้นไหมล่ะลูกหนูตัวเล็กๆนู่นน่ะไปไหม มามามา เหนื่อยแล้วแม่
มาแล้วลูกอลิสมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วลูก
ไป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  ให้ป๊าป๊าอุ้มลูกให้ป๊าป๊าอุ้มให้ป๊าป๊าอุ้ม
เอาอันนี้มา ก็ส่งไปยาว
เอาถั่วฝักยาวเอาทางนี้ลูกเอาทางที่ยาวๆหน่อยลูก อันนั้นมันเออ
มา
อ่านี่นี่นี่อันนี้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 ไม่ต้องหักลูกอันนี้ให้ทั้งอันเลยเออ
อ่าพี่ม้าอาลิสอยากให้
อันนี้วิ่งไปซื้อมาให้ใหม่เลยนะคะ
บ่ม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 
อ่ะ
อาลิโยนให้เขาไป ตัวนู้นน่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้ถือเอง อ่ะพี่ม้า
มากินไหม เดี๋ยวสั่งตัวนู้นมั่งมาลูก
อ่ะอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ม้ากินไหม มานี่ นี่ ตัวฝักยาวเลยนะ มาไหมอันนี้เรียกพี่เขามา มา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 เร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวป๊าป๊าโยนให้เขานะ พี่ม้า เออเขากินแล้วเขากินแล้ว
อ่ะอันนี้อันนี้ให้ตัวนี้ตัวนี้ยืนรออยู่ค่ะ อ่ะ หนูหิวน้ำแล้วนะลูก เดี๋ยวป๊าป๊าให้ลูกกินน้ำด้วยนะคะ อ่ะ
ตัวนู้นไหมตัวนู้น
อ๋อตัวนู้นบ้างเหรอคะอ่ะอ่ะอ่ะไปไม่ต้องหักนะป๊าป๊ามันมัน
อ่ะลูก ลูกเดิน
สั้นแล้ว
อันนี้กินน้ำก่อนลูก
อันนี้กินน้ำก่อนหนูเหนื่อยแล้วลูก
หนูกินน้ำเย็น กินน้ำก่อนนะ อย่า
กลับแล้วค่ะวันนี้อลิสให้เยอะเลย
ตัวนี้อลิสให้ทุก ให้เพื่อนทุกคนเลย ให้พี่ๆทุกตัวเลย
ไป ล้างมือค่ะล้างมือกลับบ้านกันตาตายายายรออยู่ที่รถ
ให้อาหารเสร็จแล้วก็ต้องล้างมือด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมไป ล้างมือถอย สุดท้าย bye bye พี่แมวด้วย ถ่ายพี่แมวให้ bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่แมว
<laughs> อลิสกลับแล้ว
อ่ะไปค่ะกลับแล้วค่ะ